สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของฮั่งเส็งเช้ากับฮั่งเส็งบ่ายนะคะ ฮั่งเส็งเช้าตัวเด่นก็คือ1กับ4นะคะ ตัวรองก็คือ0กับ7นะ1 2 1 6 1 7 1 9มันต้องมี ก็รูดเอาเนอะ4ก็4 0 4 1 4 2 4 7 0ก็0 3 0 6 0 7 0 9 7 1 7 3 7 7 7 8 7 9เด้อ0 4 4 7 1 4 1 4 2 7 0 4 2 2 4 1 0 0 1 1 4 4 1 1 7 7 1 7 0 0 7 7 4 4 7เนาะ7 1 1 7 1 0 7นี่เราไม่ได้เขียนเอาไว้เด้อ071นี่เหรอเนาะ ก็จับคู่เอานะคะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะอย่าลืมมาลงไปซื้อบ่ายด้วยเด้อเอาบ่ายขึ้นมาซื้อเช้าด้วย4ตัวมันเนี่ย ทางช่องไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะเป็นแค่แนวทางของตัวเลขแค่นั้นเนาะ ต่อไปฮั่งเส็งบ่ายฮั่งเส็งบ่ายตัวเด่นก็คือ2กับ5ตัวรองก็คือ4กับ7นะคะ2ก็2 0 2 3 2 5 2 7 2 9 5 0 5 2 5 4 5 7 5 9 4 0 4 2 4 5 4 7 4 9 7 0 7 1 7 2 7 4 7 5 7 9เราเน้นเฉพาะตัวเด่นนะคะตัวรองนี้ไว้จับคู่3ตัวเด้อ ถ้าจะรูดก็รูดตัวเด่นนะถ้าไม่ชอบแนวทางนะคะ3ตัวก็5 4 7 2 5 7 1 4 7 8 5 2 8 5 0 2 5 5 2 2 4 4 2 2 7 7 2 7 4 4 7 7 5 5 7 7 2 2 7เด้อ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะอย่าลืมเอาไปซื้อเช้าด้วยนะซื้อ VIP ได้ด้วยเด้อ จับคู่เอานี่แหละซื้อเนาะไม่ต้องหมดเงินเยอะนะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะคะเพื่อนๆทุกคน ก็ขอให้โชคดีทั้งสองแนวทางเด้อที่จริงเราทำเสร็จตั้งแต่ เมื่อคืนนี้แล้วเราต้องเคลียร์คนไข้ก่อนเนาะ เราถึงมาอัดคลิปได้ สำหรับคลิปนี้ก็โชคดีทุกคนค่ะ เราเตือนแล้วเด้อไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันไม่ถูกก็อย่าว่ากันเด้อถ้าเลขมันเยอะก็ไปหาอาจารย์ที่ฟันตัวเดียวนั่นนะ ทำให้ดูแล้วอย่ามาต่อว่าเด้อ ถ้าไม่ดูไม่ติดตามก็ไม่ได้ว่าอะไรนะ เวลาถูกไม่เห็นมีคนบ่นเลย